สรุป Arcane ซีซัน 1 ก่อนดูซีซัน 2 เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่ประเทศพิวโอเวอร์เมืองแห่งความก้าวหน้าที่มีความเหลื่อมล้ำสูงมากจนมีการแบ่งคนออกเป็นเมืองชั้นบนและเมืองชั้นล่างครับ ซึ่งความไม่เป็นธรรมนี้ทำให้เกิดสงครามปฏิวัติขึ้น แต่ความสูญเสียมากเกินไปครับ ทั้งสองเมืองจึงต้องสงบศึกกันจนกระทั่งไวพาวเดอร์แครกเกอร์และไมโลขึ้นไปบนเมืองชั้นบนเพื่อขโมยของ แต่ด้วยความรีบร้อนนะครับเลยทำก้อนพลังงาน Arcane ตกแตกจนเกิดเป็นระเบิดขึ้น ผู้เด็กๆถูกผู้คุมกฎตามจับครับ และเพื่อสันติภาพระหว่างสองเมืองแวนเดอร์พ่อบุญธรรมของเด็กๆเลยยอมโดนจับแทน แต่ถูกพวกของซิลโก้ลักพาตัวไปก่อนครับทำให้ไวและคนอื่นๆเนี่ยต้องตามไปช่วยยกเว้นก็แต่พาวเดอร์ครับที่ถูกสั่งห้ามไว้ ไวเข้าถึงตัวแวนเดอร์สำเร็จครับ แต่ก็ถูกล้อมทำให้เกือบจะหมดหนทางหนี แต่พาวเดอร์ครับได้ใช้ก้อนพลัง Arcane สร้างระเบิดและระเบิดที่นั่นเพื่อช่วยให้ไวหนี แต่กลายเป็นว่าการระเบิดครั้งนั้นทำให้ทุกคนต้องตายครับแวนเดอร์จำใจต้องใช้สาร Shimmer ครับเพื่อเพิ่มพลังและพาไวออกมา แต่สุดท้ายก็จบชีวิตลง และพอไวรู้ว่าพาวเดอร์ทำให้เกิดระเบิด เธอก็ด่าพาวเดอร์ว่าเป็นตัวซวยและทิ้งน้องสาวไปครับ แต่พอคิดได้และจะหันกลับไปช่วยเนี่ยก็ถูกมาคัสผู้คุมกฎจับไปขังคุกก่อนครับ ส่วนพาวเดอร์เนี่ยก็ถูกซิลโก้รับไปดูแลครับและเปลี่ยนชื่อเป็นจิงส์ทางฝั่งของเมืองชั้นบนครับหลังเกิดระเบิดเจสนักวิจัยที่เป็นเจ้าของห้องถูกไต่สวนครับเพราะทำงานวิจัยเกี่ยวกับเวทมนต์ซึ่งเป็นอันตรายและถูกขับไล่ออกจากสถาบัน แต่วิกเตอร์นักวิจัยอีกคนครับที่เชื่อมั่นในงานของเจสก็ได้มาร่วมมือกันวิจัยงานนี้จนเสร็จครับเกิดเป็นเทคโนโลยี Hextech คือการใช้เครื่องจักรเพื่อดึงพลังงานของเวทมนต์มาใช้ ส่งผลให้ต่อไปนี้พิวโทเวอร์ได้เป็นเมืองท่าทางการค้าขนาดใหญ่ที่สุดด้วยเทคโนโลยีการขนส่งผ่าน Hexgate นั่นเองครับ หลายปีต่อมาพิวโอเวอร์เจริญก้าวหน้าครับ เจสได้รับการยกย่องในวันแห่งความก้าวหน้า เพราะเป็นนักวิจัยที่คิดค้น Hextech ขึ้น ส่วนทางฝั่งเมืองชั้นล่างครับถูกปกครองโดยซิลโก้และแก๊งนอกกฎหมาย และมีการระบาดของสารเสพติด Shimmer ไปทั้งเมืองชั้นล่างครับ และในระหว่างการขนส่งนะครับ เรือเหาะที่ใช้ขน Shimmer ถูกโจมตีโดยกลุ่มไฟไลท์ครับ แต่ก็ถูกจิงส์จัดการไปเกือบหมด เคทลินเข้ามาสืบสวนพยานแต่ถูกมาคัสกีดกันออกไปครับ ตกดึกคืนนั้นครับจิงก็ได้ก่อความวุ่นวายและขโมยอัญมณี Hextech ไป เพื่อหวังจะไปพัฒนาอาวุธ ส่งผลให้เจสต้องขึ้นดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาและควบคุมด้านความปลอดภัยของ Hextech นั่นเองครับ หลังจากเกิดเหตุทั้งหมดขึ้นเคทลินเดินทางไปที่คุกสตีลวอเตอร์เพื่อสืบสวนพยานนักโทษ แต่นักโทษดันถูกไวเล่นงานจนพูดไม่ได้ครับทำให้เคทลินต้องไปคุยกับไวและพาไวออกจากคุก เพื่อตามหาหลักฐานว่าซิลโก้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดที่เมืองชั้นล่าง ไวพาเคทลินไปสืบข่าวตามที่ต่างๆครับ และต้องเอาตัวรอดจากคนของซิลโก้จนสุดท้ายก็ได้มาเจอกับจิงสักทีครับ และหลังจากนั้นนะครับพวกไฟไลท์ก็โจมตีพร้อมกับพาตัวไวและเคทลินพร้อมกับอัญมณีไปด้วยครับหลังจากนั้นหัวหน้าของไฟไลท์ก็เปิดเผยตัวว่าเขาคือเอโก้เพื่อนสมัยเด็กของไวและจิงนั่นเองครับ โดยที่เอโก้ได้สร้างกลุ่มไฟไลท์เพื่อขัดขวางซิลโก้และธุรกิจ Shimmer ทุกคนจึงตกลงกันว่าจะเอาอัญมณีนี้ไปคืนและให้สภา ลงมาจัดการซิลโก้ที่เมืองชั้นล่างครับ แต่มาคัสตำรวจกังฉินก็อยู่ที่นี่ และตั้งใจจะปิดปากทุกคน แต่ผู้คุมกฎทุกคนก็ถูกระเบิดของจิงจัดการทั้งหมดครับ เอโก้อาสาเป็นคนจัดการจิง แต่ถึงอย่างนั้นคนที่ได้อัญมณีไปก็ยังเป็นจิงส์อยู่ดีครับ ไวและเคสยื่นเรื่องกับสภา แต่สภากลับเลี่ยงสงครามครับ ไวจึงต้องร่วมมือกับเจสไปถล่มโรงงาน Shimmer จนซิลโก้เนี่ยต้องมาขอเจรจา โดยเจสให้เงื่อนไขว่าต้องลดการผลิต Shimmer ลง ส่งอัญมณีและจิงมาเพื่อรับโทษด้วย และหลังจากนั้นพิวโอเวอร์จะให้เอกราชกับประเทศซอนครับ ในระหว่างที่เจสทำงานในสภาครับวิกเตอร์เองก็ใกล้ตายขึ้นทุกวัน เขาต้องหาวิธีรักษาโรคร้ายของเขา เขาทดลองทุกทางครับทั้งการใช้ Shimmer และก็การใช้แกนเฮกซ์จนการทดลองของเขาเนี่ยได้ดูดเอาสกายผู้ช่วยของเขาเข้าไปในร่างทำให้วิกเตอร์เนี่ยตัดสินใจตัดใจเรื่องการรักษาครับหลังจากนั้นเจสเลยนำเอาเรื่องการมอบเอกราชให้กับประเทศซอนครับมาเข้าสภา แต่คนในสภาก็ต่างเห็นแย้งครับผมยกเว้นก็แต่เมลเมเลดาครับที่โน้มน้าวใจทุกคนให้โหวตผ่านญัตตินี้ แต่ในขณะเดียวกันจิงครับได้ลักพาตัวไวเคทลินและซิลโก้มาเพื่อบีบให้ไวเนี่ยยิงเคทลินซะทั้งสองคนเนี่ยจะกลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม แต่ซิลโก้นะครับพยายามยิงไวทำให้จิงเนี่ยต้องยิงซิลโก้และหลังการตายของซิลโก้ครับจิงได้ตัดสินใจที่จะสานต่อเจตนารมณ์ของซิลโก้โดยยิง missile ขึ้นไปบนสภาแห่งพิวโอเวอร์ครับเพื่อประกาศสงครามนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวใน Arcane ซีซั่น1เอาละครับขอขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปของผมจนจบด้วยและข่าวดีสำหรับชาว YouTube นะครับเพราะช่องของเรามีระบบให้สมัครสมาชิกรายเดือนแล้วในราคาเนิร์ดเริ่มต้นที่50 บาทพร้อมขึ้นรายชื่อขอบคุณท้ายคลิปตามขนาดความใหญ่ ก่อนจากกันไปผมขอร้องรบกวนได้โปรด please กดติดตามเราในทุกช่องทาง YouTube TikTok Twitch และ Facebook ครับและผมสัญญาว่าเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน Farewell.